สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่อง นำเรื่องท้าวสักกะ หรือที่รู้จักกันว่าพระอินทร์ กว่าจะได้มาเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อดีตชาติทำบุญอะไรไว้นั้น และผ่านอุปสรรคอะไรกว่าจะได้เป็นท้าวสักกะเทวราช ผู้ยิ่งใหญ่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วันนี้จะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆค่ะ จากสุตตันตปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ สิบห้า ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ซึ่งเป็นวัดของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี อยู่ในเมืองสาวัตถี ตอนนั้นเอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระภิกษุว่า ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะ จอมเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์มีชื่อว่ามัคคะ เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าท้าวมัคควา ท้าวสักกะเมื่อยังเป็นมนุษย์ในชาติก่อน เคยทำบุญให้ทานอยู่บ่อยๆ และท้าวสักกะก็ยังให้ทานด้วยความเคารพและตั้งใจจริง จึงได้ชื่อว่าท้าวสักกะ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพแห่งสวรรค์ ในอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ เคยสร้างที่พักให้คนอื่น เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าท้าววาสวะ แปลว่าผู้ให้ที่อยู่อาศัย ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะสามารถคิดเรื่องต่างๆได้พร้อมกันถึงพันเรื่องในเวลาไม่นาน จึงได้ชื่อว่าท้าวสหัสนัย แปลว่าผู้มีพันตา หมายถึงมีปัญญารอบรู้ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะมีนางอสุราผู้หญิงชื่อนางสุชา เป็นภรรยา เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าท้าวสุชัมบดี แปลว่าสามีของสุชา และภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะเป็นจอมเทพผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอำนาจสูงสุดในหมู่เทพ เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่า เทวานามินทะ แปลว่าหัวหน้าของเหล่าเทพ ภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกะจอมเทพ จอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ ท่านได้ตั้งใจปฏิบัติตามหลักความประพฤติเจ็ดข้ออย่างครบถ้วน เพราะความตั้งใจทำดีตามหลักทั้งเจ็ดข้อนี้ ท่านจึงได้กลายเป็นท้าวสักกะจอมเทพในภายหลัง แล้วหลักความประพฤติเจ็ดข้อมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น เราจะเลี้ยงดูพ่อแม่ของเราตลอดชีวิต ถ้ามีความโกรธเกิดขึ้นในใจ เราจะรีบขจัดมันออกไปทันที ท้าวสักกะในอดีตปฏิบัติตามหลักทั้งเจ็ดข้อนี้อย่างสมบูรณ์แบบ จึงได้กลายเป็นเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในภายหลัง พระพุทธเจ้าได้ตรัสคำสอนต่อไปว่า เหล่าเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์กล่าวชมคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ว่าเป็นคนดีหรือสัปปุรุษ คือคนที่ประพฤติดีมีคุณธรรม หรือพูดง่ายๆก็คือ พระพุทธเจ้าทรงบอกว่า แม้แต่เทพบนสวรรค์ยังยกย่องคนที่ดูแลพ่อแม่ว่าเป็นคนดีที่ควรนับถือค่ะ ต่อมา ขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ศาลากูตาคาร ในป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี ครั้งนั้นเอง เจ้าลิชวีพระนามว่า มหาลีได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ เมื่อเข้าเฝ้าแล้ว พระองค์ได้ถวายความเคารพ ไหว้พระพุทธเจ้า และนั่งลงในที่เหมาะสมที่จัดไว้สำหรับผู้มาเฝ้า หลังจากนั่งเรียบร้อยแล้ว ท่านมหาลีจึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เคยเห็นท้าวสักกะจอมเทพหรือไม่พระเจ้าข้ามหาลี อาตมา เรานี่แหละ เคยเห็นท้าวสักกะจอมเทพจริงๆ เจ้ามหาลีจึงทูลถามกลับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ที่พระองค์ทรงเห็นนั้น น่าจะเป็นแค่รูปลักษณ์ หรือภาพลักษณ์ของท้าวสักกะแน่ๆ เพราะท้าวสักกะจอมเทพนั้น เป็นผู้ที่ใครๆก็ยากจะได้เห็นพระเจ้าข้า ดูกรมหาลี เรานี่แหละ รู้จักท้าวสักกะดี รู้ด้วยว่าท้าวสักกะทำความดีอะไรไว้ ถึงได้กลายเป็นจอมเทพ และรู้ด้วยว่าท้าวสักกะปฏิบัติธรรมอย่างไร ถึงได้บรรลุเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เช่นนั้น ดูก่อนมหาลี ในอดีตท้าวสักกะเคยเป็นมนุษย์ เป็นชายหนุ่มชื่อว่ามะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงได้ชื่อว่าท้าวมัคควาท้าวสักกะเคยให้ทานมาก คือชอบทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น และเขายังให้ทานด้วยความเคารพและตั้งใจจริง จึงได้ชื่อว่าท้าวสักกะ ดูกรมหาลี ฟังนะมหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ ในอดีตตอนยังเป็นมนุษย์ เคยสร้างที่พักให้คนอื่นได้อาศัย เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าท้าววาสวะ แปลว่าผู้ให้ที่พัก ท้าวสักกะสามารถคิดเรื่องต่างๆได้ถึงพันเรื่องในเวลาไม่นาน เพราะอย่างนี้จึงได้ชื่อว่าท้าวสหัสนัย หมายถึงผู้มีปัญญารอบรู้เหมือนมีพันตา ท้าวสักกะมีภรรยาชื่อว่าสุชา ซึ่งเป็นนางอสุราผู้มีศีลธรรม เพราะเหตุนี้จึงได้ชื่อว่าท้าวสุชัมบดี แปลว่าสามีของสุชา ท้าวสักกะเป็นกษัตริย์ของเทพเจ้าทั้งหลายบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะฉะนั้นจึงได้ชื่อว่าเทวานมินทะ แปลว่าหัวหน้าของเหล่าเทพ ดูก่อนมหาลี ฟังนะมหาลี ท้าวสักกะจอมเทพ ในอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ได้ตั้งใจทำตามหลักความประพฤติเจ็ดข้ออย่างครบถ้วน เพราะท้าวปฏิบัติตามหลักเจ็ดข้อนี้ จึงได้เกิดเป็นท้าวสักกะจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่แล้ว แล้วเจ็ดข้อนั้นมีอะไรบ้าง ก็คือ เลี้ยงดูพ่อแม่ตลอดชีวิต เคารพและอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัวตลอดชีวิต พูดจาไพเราะอ่อนโยนตลอดชีวิต ไม่พูดให้คนแตกกัน หรือพูดจายุแหย่ตลอดชีวิต มีน้ำใจ ไม่ขี้ตระหนี่ ใจกว้าง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ยินดีในการให้ทานตลอดชีวิต พูดความจริงตลอดชีวิต ไม่โกรธใครตลอดชีวิต ถ้าเผลอโกรธก็รีบดับความโกรธนั้นทันที คนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้แหละ เทวดาทั้งหลายยกย่องว่าเป็นสัปปุรุษหรือคนดีแท้จริง ต่อมา ครั้งที่พระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่วัดเวลุวัน ซึ่งเป็นที่พักของฝูงกระแต อยู่ใกล้เมือง ราชคฤห์เมืองหลวงของแคว้นมคธในสมัยนั้น ในเวลานั้นเอง พระพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่าภิกษุก็ตอบรับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ที่พระนครราชคฤห์เมืองหลวงในสมัยนั้น มีชายคนหนึ่งเป็นคนยากจน ขัดสน ไม่มีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือ แต่เขาเป็นคนดี มีศรัทธา เชื่อมั่นในสิ่งดีงาม มีศีล ประพฤติดีไม่ทำผิด มีสุตตะ ชอบฟังธรรมและเรียนรู้ มีจาคะ มีน้ำใจชอบแบ่งปัน และมีปัญญา รู้ผิดชอบชั่วดี เขายึดมั่นในธรรมะเหล่านี้ ซึ่งเป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าประกาศไว้ พอเขาตายจากโลกนี้ไป เขาก็ไปเกิดใหม่ในสวรรค์ เป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์และยังมีรัศมี ความงาม และเกียรติยศมากกว่าเทวดาตนอื่นด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ได้ยินว่าในเวลานั้น เทวดาทั้งหลายที่อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พากันพูดและแสดงความสงสัยว่า ท่านทั้งหลายน่าแปลกจริงๆ ไม่เคยมีมาก่อนเลย เทพบุตรองค์นี้เมื่อยังเป็นมนุษย์ เคยเป็นคนยากจน ขัดสน ไม่มีใครดูแล แต่พอตายจากโลกมนุษย์ กลับได้เกิดเป็นเทพในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แถมยังสว่างไสวกว่าคนอื่นๆ มีเกียรติมากกว่าคนอื่นด้วย จากนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า ในเวลานั้นท้าวสักกะจอมเทพผู้เป็นใหญ่ในสวรรค์ ก็ได้กล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่า ดูก่อนท่านทั้งหลายผู้เป็นสุข ไม่มีทุกข์ ขอพวกท่านอย่าไปตำหนิหรือนินทาเทพบุตรองค์นี้เลย เพราะว่าเทพบุตรองค์นี้เมื่อยังมีชีวิตเป็นมนุษย์อยู่ในอดีต เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในความดี คือมีศรัทธา เชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีศีล ประพฤติดีไม่ทำผิด มีสุตะ ชอบฟังธรรมและแสวงหาความรู้ มีจาคะ มีน้ำใจรู้จักให้ทาน และมีปัญญา แยกแยะผิดถูกเป็น เขายึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงใจ เมื่อสิ้นชีวิตจากโลกมนุษย์ เขาจึงได้เกิดใหม่ในสวรรค์ เป็นเทพอยู่ในชั้นดาวดึงส์และเพราะบุญเก่าของเขานั่นเอง เขาจึงมีความงดงามและยิ่งใหญ่กว่าเทวดาองค์อื่น ๆ ทั้งในแง่ของแสงรัศมีและเกียรติยศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเวลานั้น ท้าวสักกะจอมเทพต้องการแสดงความยินดี และให้กำลังใจ แก่เทวดาทั้งหลายในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงกล่าวคาถาเหล่านี้ขึ้นว่า ผู้ใดก็ตามมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหว มีศีลงาม มีความประพฤติดีงามตามที่พระอริยเจ้าทั้งหลายยกย่อง มีใจศรัทธาในพระสงฆ์และมีความเข้าใจธรรมะอย่างถูกต้อง นักปราชญ์ทั้งหลายจะกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นไม่ใช่คนยากจน ชีวิตของเขาไม่สูญเปล่า ไม่เสียเปล่าเลย เพราะฉะนั้น คนฉลาดเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ควรจะหมั่นสร้างศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และความเข้าใจธรรมะอยู่เป็นประจำเถิด